สวัสดีพี่ๆยังไงครับ สวัสดีครับ พักเหนื่อยพักเหนื่อย เอ้าบ่ายสองข้าวกินยัง
กินไข่ตุ๋นเลย
อ๋อกินไข่ตุ๋นอีกแล้ว <laughs> สองมื้อแล้วนะไข่ตุ๋นเนี่ย
เห็นเห็นที่ฟ้าบอกว่าทำไม่ให้
อ๋อ เริ่มสูงขึ้นมาแล้ว โจะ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 จิงโจะจิงโจะจิงโจะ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 จิงโจะจิงโจะจิงโจะ โจะโจะโจะ
ยิ้มหวานก่อน
ยิ้มหวานยังไงครับ โอ้โห อุ้ยเกงหลุดตูด กางเกงหลุดตูด กางเกงหลุดตูด ไหนใครมาครับลูก
เรียกเรียกพี่ฟ้ามาเอาของเซเว่นเปล่า
ไหนเรียกเร็วเรียกก่อน ไปไหนครับ เฮ้ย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 
อุ้ยพี่กิตติด
ไหนกระต่ายหัวเราะยังไง กระต่ายหัวเราะ ป๊าป๊าไปไหนครับ
ยิ้มหวานยิ้มหวานยิ้มหวาน
ยิ้มหวานอ่ะป๊าป๊าไปไหนพี่เขาถามป๊าป๊าไปไหนครับ ป๊าป๊าชื่ออะไร ป๊าป๊าแจ็ค ยาเปิ้ล โจะโจะ
นุ่นนุ่นสาวมองสาวมองที่กล้องอ่ะยิ้มหวานใส่เร็ว
โจะโจะ
ยิ้มหวานใส่เร็วเออ ทำสายตาใส่สายตาสายตา
เอาสายตานั่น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 
ปิ๊งปิ๊งใส่เร็วปิ๊งปิ๊งอะไร
ไหนเวลาเวลาอ้อนสาวเวลาเจอสาวสวยๆทำหน้ายังไงทำหน้ายังไง
สาวสวยๆอ่ะ
ทำหน้าทำหน้าอ้อนยังไง
โอ้ยสายตาสายตา
เออ
สายตา
อ๋อทำหน้าอ้อนอย่างนี้เลยเหรอ
อย่าไม่ไม่เล่นจมน้องขอขอครับขอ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 นะ ขอขอนะ
น้องทำอย่างนั้นเลยเหรอ
เซเว่นมา เซเว่นมา อ่ะส่งสายตาใส่เซเว่น
ไม่ใช่เซเว่นแก๊ปข้าวแม่เอง
อ่า
เรียกก่อนพี่ฟ้า
อ่ะปิดตาจ้าเอเร็วปิดตา
เรียกเรียก
จ้าเอ
จ้าเอ
อุ้ย อุ้ยปิดตาปิดตาปิดตา
อุ้ยปิดแรงมาก อุ้ยเบาๆลูกทำเบาๆครับ
ปิดตาจ้าเอ
นี่พี่กิมีคนชวนพี่กิคุยด้วยในเนี้ย พี่ๆเขาพี่ๆเขาไม่ได้เจอพี่กินานมากโอ้หัวแม่
ไหน
ไปแล้วไปแล้วดูท่าวิ่งดิ <laughs> ไม่ค่อยอยากรู้เลยว่าอะไรมาส่งคากิ ไหนพี่กี้มาคุยกับพี่ๆเขาก่อนเร็ว
แม่แม่แม่มีหนม
อ่ะพี่ฟ้าพี่ฟ้ามาเต้นโจ๊ะโจ๊ะกับเขามา โจ๊ะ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 ทิ้งโจ๊ะทิ้งโจ๊ะทิ้งโจ๊ะถ้าวิ่งยกไหล่เขาชอบวิ่งแล้วเอาหน้าไปอย่างนี้ก่อน ถ้าวิ่ง
ไหนเต้นโจโจยังไงเต้นโจโจ
ผื่นแพ้หายแล้วเหรอคะก็ดีขึ้นแล้วค่ะแต่ไม่ได้หายหมดแต่ก็ดีขึ้นกว่าแต่ก่อนเยอะมากๆแต่จริงๆก็ถามว่าไม่ขึ้นแล้วนะผื่นนะคะไม่ขึ้นแล้วแต่ว่ายังมีแบบมีเกามีคันอะไรอย่างเงี้ยยังมีอยู่ค่ะ
เอาไม่เต้นโจโจเหรอ
ใบพาน้องไปรักษาที่หมอพัดแถวสมุทรปราการเอ้ย สมุทรปราการหรือที่ไหนสักที่นึงอะหมอพัด พี่แจ๊คเขาไปหาหมอที่นั่นเกี่ยวกับผิวหนังเหมือนกันแล้วก็ตั้งแต่ไปหาหมอพัดมาผื่นก็คือหายเกลี้ยงหมดเลย <coughs> อ้าวไปแล้ว คากิ แสดงละครอีกไหมไม่แล้วค่ะ ทานเรียบร้อยแล้วค่ะแต่ว่าสั่งมากินอีก เดี๋ยวจะ เย็นๆเดี๋ยวจะกินอีกแล้ว <gasps> โจะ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 จึงโจะจึงโจะจึงโจะ ไหนโจะโจะยังไง โจะโจะยังไง
เจาะเจาะ
เดินทั่วบ้านเลยทีนี้ ใช่เปล่าคากิ แต่เวลาคากิวิ่งคากิวิ่งยังไง คากิวิ่งยังไง
เอ๊ะเอ๊ะไม่เอาอย่างนั้น
กินเก่งนะคะกินกินข้าวกินอะไรเก่งหมดเลย โตไวมากค่ะ ครับ เดี๋ยวนะไปเช็ดกล้องก่อน ว้ายหยิบหยิบถึงนะ หยิบถึง
ขัดใจขัดใจ
ตอนนี้โซนมากแบบมากๆโซนมากๆดูเอาอะไรออกมาเล่นอีก คากิ
อ๋อ เอาวัดวัดประตูไปวัดประตูวัดประตู
โอ้โหฟิลเตอร์อะไรเนี่ย <laughs> หน้าคากิเป็นตุ๊กตาเลยอ่ะ อ่านี่ ไหนคากิครับ คากิจะไปไหน
นี่
โจะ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 จริงโจะจริงโจะจริงโจะโจะจริงโจะจริงโจะจริงโจะ
โจะโจะเทงโจะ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  เออเออป้าป้าเออป้าป้า
ป๊าป๊า
ป้าป้าเห็นเปล่า
โอ้ดูดูดูป๊าป๊า
ฟ้ามึงระวังไอ้นี่นะ ไอ้ที่วัดเนี่ย
มาคากิมาเร็ว
ไปคากิไปหามามี อยู่โจะโจะโจะเดี๋ยวโอ้ย
มาที่ล็อกให้มา
อือหือ หน้า ปากซีดมากเลยอะ <laughs> ปากซีดเหมือนคนป่วยเลยค่ะตอนนี้ อยู่บ้านก็จะสภาพนี้นะคะ ไปแล้วคากิ อืม รู้สึกว่าผมหนาขึ้นอยู่นะ ฉีดไปค่ะ ใครที่มีปัญหาผมร่วง ฉีดไปเลย เรียกทุกชื่อยกเว้นชื่อแม่ใช่ไหม โห หน้าใบไม่ได้ละ ต้องใส่ฟิลเตอร์ละ สภาพหัว ฉีดเข้าไป หัวจะได้หนาๆ ทุกคนรู้สึกไหมว่าผมใบหนาขึ้น นวดก่อน ของเนกตาฟาร์มาค่ะ ตัวนี้ เดี๋ยวมันปิวป่ะ มันไม่มีตะกร้า